ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing J-2 เครื่องบินขับไล่ลอกแบบ MiG-15 ของจีน รุ่นจำกัด บทวิจารณ์ฉบับสมบูรณ์ ประวัติศาสตร์การออกแบบความสามารถสมัยใหม่สมรรถนะและมรดกทางการบินของจีน 1 บทนำ เหตุใด J-2 จึงมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การบินของจีน หากเอ่ยถึง ยุคเจ็ตแรกเริ่ม ของเอเชียในช่วงต้นสงครามเย็นเครื่องบินที่ไม่อาจละเลยได้เลยคือ MiG-15 ของสหภาพโซเวียตซึ่งได้เปลี่ยนโฉมสนามรบทางอากาศทั่วโลก และสำหรับประเทศจีนเครื่องบินรุ่นนี้คือสัญลักษณ์ของก้าวแรกสู่ยุคไอพ่นอย่างแท้จริง เครื่องบินขับไล่ J-2 เป็นชื่อเรียกของจีนสำหรับ MiG-15 bis ที่ได้รับมาจากสหภาพโซเวียตในช่วงต้นทศวรรษ 1950 โดยจีนตั้งใจจะผลิตรุ่นนี้เองภายใต้ลิขสิทธิ์ แต่สุดท้ายโครงการกลับหยุดชะงักและหันไปผลิต MiG-17 J5 แทนอย่างไรก็ตาม J-2 มีบทบาทสำคัญอย่างมหาศาลในการสร้างรากฐานของอุตสาหกรรมการบินจีน ทั้งในด้านเทคนิคการซ่อมบำรุงการฝึกนักบินและการพัฒนาโรงงานเครื่องบินที่ภายหลังกลายเป็นเสาหลักของการบินทหารจีน J-2 จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความฝันแห่งท้องฟ้าของจีน จุดเริ่มที่พาประเทศจากยุคใบพัดสู่ยุคไอพ่น 2 จุดกำเนิดและพัฒนาการของ J-2 2.1 ความช่วยเหลือจากโซเวียตและการส่งมอบเครื่องรุ่นแรก หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2และสงครามกลางเมืองจีน สหภาพโซเวียตได้ให้การสนับสนุนทางทหารแก่สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในด้านอากาศยานเพื่อต่อต้านอิทธิพลของชาติตะวันตกในภูมิภาคเอเชีย ในช่วงปี 1950 ถึง 1951 โซเวียตได้จัดส่งเครื่องบินขับไล่ MiG-15 bis จำนวนหนึ่งมายังจีน เครื่องบินเหล่านี้ได้รับการตั้งชื่อโดยจีนว่า J-2 เจี้ยนจิจิ เครื่องบินขับไล่ ส่วนรุ่นฝึก 2 ที่นั่ง MiG-15 อูตี้ถูกเรียกว่า JJ-2 โดยวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญของโซเวียตได้เดินทางมาช่วยจีนในการตั้งสายการซ่อมบำรุงและวางรากฐานให้กับโรงงานเครื่องบินที่เซินหยาง เซเนียง Aircraft Factory 2.2 จากการซ่อมบำรุงสู่แผนการผลิตในประเทศ ช่วงแรกโรงงานเซินหยางมีหน้าที่ซ่อมบำรุง MiG-15 ที่ได้รับความเสียหายจากสงครามเกาหลี ต่อมาได้เริ่มมีแผนผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ แต่เนื่องจากในเวลานั้นโซเวียตกำลังพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่กว่าอย่าง MiG-17 ซึ่งมีสมรรถนะเหนือกว่าจีน จึงตัดสินใจละทิ้งแผนผลิต J-2 และหันไปผลิต J5 MiG-17 แทน ดังนั้น J-2 ในประวัติศาสตร์จึงไม่ใช่เครื่องบินที่ผลิตโดยจีน แต่เป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากโซเวียตทั้งหมด มีเพียงรุ่นฝึก 2 ที่นั่ง JJ-2 เท่านั้นที่จีนผลิตได้เองในจำนวนจำกัด ซึ่งภายหลังกลายเป็นเครื่องฝึกหลักของนักบินเจ็ตยุคแรกของจีน 3 การออกแบบและโครงสร้าง สิ่งที่ J-2 สืบทอดจาก MiG-15 bis เนื่องจาก J-2 เป็นสำเนาของ MiG-15 bis ทุกประการจึงมีลักษณะทางเทคนิคและการออกแบบที่โดดเด่นตามต้นฉบับ เช่น ปีกกวาดไปด้านหลัง swept wing ให้ประสิทธิภาพดีในความเร็วใกล้เสียงและช่วยลดแรงต้านอากาศ ช่องรับอากาศด้านหน้า Nose Intake แบบตรงกลางตัวลำช่วยให้โครงสร้างกระทัดรัดและสมดุล ห้องนักบินเดี่ยวพร้อมหลังคาแบบบานเปิดครึ่งวงกลม มองเห็นรอบทิศได้ดี เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบแรงดันศูนย์กลาง VK1 ติดตั้งภายในลำตัว โครงสร้างแข็งแรงแต่เรียบง่ายเพื่อให้ซ่อมบำรุงได้ง่ายในภาคสนาม อาวุธหลักติดตั้งบริเวณจมูกประกอบด้วยปืนใหญ่ขนาดใหญ่ 3 กระบอกซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมิก การออกแบบเหล่านี้ทำให้ J2 มีอัตราการปีนไต่และอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม เหมาะกับการโจมตีแบบไต่ขึ้นแล้วดิ่งลง boom and zoom และการรบระยะใกล้ dogfight ขีดขีดขีด 4 เครื่องยนต์และสมรรถนะการบิน เครื่องยนต์คลีมูฟ VK1 ของ MiG 15 bis และ J2 ให้แรงขับราว 2,700 ถึง 2,950 กิโลกรัมแรง ซึ่งถือว่าเป็นก้าวกระโดดจากเครื่องรุ่นก่อนหน้า สมรรถนะหลักของ J2 ได้แก่ ความเร็วสูงสุด ประมาณ 1,075 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แมท 0.92 เพดานบินสูงสุด ราว 15,000 ถึง 15,500 เมตร อัตราการปีนไต่ รวดเร็วมากเมื่อเทียบกับยุคเดียวกัน รัศมีทำการ ประมาณ 600-800 กิโลเมตร ขยายได้ถึง 1,200 กิโลเมตร ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม ข้อจำกัดหลักคือปริมาณเชื้อเพลิงที่จำกัดและระบบควบคุมที่ยังเป็นแบบกลไก ซึ่งทำให้การบินในระยะทางไกลหรือภารกิจติดอาวุธเต็มพิกัดเป็นไปได้ยาก ขีดขีดขีด 5 อาวุธและบทบาทการรบ J2 ติดตั้งอาวุธปืนใหญ่ 3 กระบอก ซึ่งเป็นจุดเด่นของ MiG-15 ทุกเครื่อง ปืนใหญ่ขนาด 37 มิลลิเมตร แบบ N37 จำนวน 1 กระบอก ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 23 มิลลิเมตร แบบ NR23 จำนวน 2 กระบอก การจัดวางปืนทั้งหมดอยู่บริเวณจมูก ทำให้การยิงมีความแม่นยำสูง และสามารถทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิด หรือเครื่องบินขับไล่ศัตรูได้ด้วยการยิงไม่กี่นัด อย่างไรก็ตามจุดอ่อนคือกระสุนมีจำนวนน้อยมาก นักบินต้องยิงอย่างแม่นยำไม่สามารถยิงกราดได้แบบเครื่องบินตะวันตก นอกจากนี้ J2 ยังสามารถติดจรวดอากาศพื้นแบบไม่ประดิษฐ์นำวิถี ร็อกเก็ต และระเบิดขนาดเล็กสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในยามจำเป็น ขีดขีดขีด 6 ระบบอิเล็กทรอนิกส์และห้องนักบิน ห้องนักบินของ J2 มีความเรียบง่ายมีเพียงเครื่องวัดพื้นฐานเช่นมาตรวัดความเร็ว ความสูง รอบเครื่องยนต์และระบบวิทยุไม่มีเรดาร์หรือคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิง ข้อดีคือน้ำหนักเบาและบำรุงรักษาง่าย ข้อเสียคือไม่สามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศไม่ดีหรือกลางคืนได้ดีนัก อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นสิ่งที่จีนต้องการไม่ใช่เทคโนโลยีซับซ้อน แต่คือ เวทีฝึกฝน เพื่อให้นักบินคุ้นชินกับการควบคุมเครื่องบินไอพ่น และในจุดนี้ J2 และรุ่นฝึก JJ2 ได้ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยม -7 ประวัติการใช้งาน จากสงครามเกาหลีสู่กองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน PLAAF 7.1 ในสงครามเกาหลี MiG-15 เป็นตำนานในสงครามเกาหลีเมื่อมันเข้าปะทะกับ F-86 Sabre ของสหรัฐอเมริกาในสมรภูมิ มิเคเล การปรากฏตัวของมันทำให้ฝ่ายสหประชาชาติต้องปรับกลยุทธ์การรบทางอากาศครั้งใหญ่ จีนในเวลานั้นได้รับเครื่องรุ่นนี้จากโซเวียตและใช้ร่วมกับนักบินเกาหลีเหนือและโซเวียต แม้ในระยะต้นนักบินจีนยังมีประสบการณ์น้อยแต่ก็ได้รับบทเรียนล้ำค่าในการรบจริง 7.2 หลังสงครามเกาหลี หลังสงครามเครื่อง J-2 จำนวนมากถูกส่งกลับจีนเพื่อใช้ในการฝึกบินและการป้องกันน่านฟ้าภายในประเทศ เป็นช่วงที่จีนเริ่มวางระบบการซ่อมบำรุง และพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องบินของตนเอง ต่อมาเมื่อจีนเริ่มผลิต J5 MiG-17 ได้เองเครื่อง J-2 จึงค่อยๆ ถูกปลดประจำการจากแนวหน้าแต่ยังคงใช้ในโรงเรียนการบินจนถึงปลายทศวรรษ 1960 -8 รุ่นย่อยและชื่อเรียกในระบบของจีน J-2 เครื่องขับไล่เดี่ยว MiG-15 bis ที่ผลิตโดยโซเวียต JJ2 รุ่นฝึก 2 ที่นั่ง MiG-15 อูตี้ที่จีนผลิตเอง F2 ชื่อที่ใช้เมื่อส่งออก J-2 ให้ประเทศอื่น BA5 รุ่นดัดแปลงเป็นเครื่องเป้าหมายไร้คนขับ Drone Target การกำหนดชื่อของจีนในยุคนั้นค่อนข้างสับสน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งระหว่าง MiG-15 MiG-17 และ MiG-19 แต่โดยสรุปแล้ว J-2 คือ MiG-15 bis ที่จีนใช้ช่วงแรกของยุคเจ็ตนั่นเอง-9 ข้อมูลทางเทคนิค สเปคโดยประมาณของ J2 MiG-15 bis รายการข้อมูลโดยประมาณ นักบิน 1 คน ความยาว 10.1 เมตร ช่วงปีก 10.1 เมตร ความสูง 3.7 เมตร พื้นที่ปีก 20.6 ตันรอ มอม้า น้ำหนักเปล่า 3,520 กิโลกรัม น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้น 5,700 ถึง 6,000 กิโลกรัม เครื่องยนต์1คูณคลีมูฟ VK 1 เทอร์โบเจ็ต แรงขับ 2,700 ถึง 2,950 กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด 1,075 กิโลเมตร ชั่วโมง แมท 0.92 เพดานบิน 15,000 ถึง 15,500 เมตร ระยะทำการ 1,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริม อัตราการปีนไต่สูงมากในยุคนั้น อาวุธปืนใหญ่ 37 มิลลิเมตร คูณ 1 ปืนใหญ่ 23 มิลลิเมตร คูณ 2 จรวด ระเบิดเสริมใต้ปีก -10 จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็งของ J2 1. อำนาจการยิงรุนแรงมากต่อการโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิด 2. การปีนไต่รวดเร็วเหมาะกับภารกิจสกัดกั้น 3. โครงสร้างแข็งแรงบำรุงรักษาง่าย 4. เป็นเครื่องฝึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักบินยุคแรกของจีน จุดอ่อน 1. ระยะทางบินสั้นต้องใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม 2. ไม่มีเรดาร์ไม่เหมาะกับการรบทุกสภาพอากาศ 3. กระสุนจำกัดยิงได้ไม่นาน 4. ล้าสมัยอย่างรวดเร็วเมื่อยุคเสียงเหนือเสียงเริ่มต้น สรุปส่งท้าย แม้จะไม่มีชื่อเสียงเทียบเท่า MiG-17 หรือ MiG-19 แต่ J-2 คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ทางอากาศของจีน จากเครื่องบินที่ได้รับจากต่างประเทศ มันกลายเป็นต้นแบบในการสร้างเครื่องบินด้วยตนเองในภายหลัง J-2 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรบธรรมดา หากแต่เป็นครูเครื่องแรกของชาติ มันสอนให้นักบินจีนรู้จักความเร็วเหนือกว่าเสียง มันสอนให้อุตสาหกรรมจีนรู้จักความซับซ้อนของเครื่องยนต์ไอพ่น แอลมันสอนให้โลกเห็นว่าจีนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้รวดเร็วเพียงใด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings